สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะ วันนี้หมอกลงนะคะ เอฟ ซี หมอกเยอะเลยนะคะ นำหมอกนำข่างลงแล้ว ก็อากาศก็หนาวเย็นนะคะ ช่วงเช้าๆนะคะ อากาศเย็นกำลังสบายเลยนะคะ ไม่หนาวไม่ร้อนนะ เอฟ ซี นี่ค่ะ หมอกนะคะ หมอกลงหมอกลงเนาะ ภาษาต้มน้ำอยู่เนาะ ต้มน้ำกินกาแฟนะคะ เอาขากล้องคือเป็น ล็อกขากล้องก่อน นึ่งข้าวนะคะ ดูไฟหม้อข้าวก่อน นึ่งข้าวล้างจานนะคะ พร้อมกันเลยนะคะ นี่ค่ะ ข้าวก็สุกแล้วนะคะ เอฟ ซี นี่ถ้าเรานึ่งหวดนะคะ เมื่อคืนนะคะ คุณ รุษรินนะคะ บอกว่านึ่ง ข้าวในหม้อไฟฟ้านะคะ แฉะหมดเลยนะคะ เละหมดนะคะ นี่ถ้าเรานึ่งหวดนะคะ แป๊บเดียวสุกนะ เอฟ ซี เนาะ นะ เราเอาน้ำตั้งไฟแล้วก็หวดแล้วต้องราดน้ำก่อนนะ เอฟ ซี นะราดน้ำก่อนแล้วค่อยเอาข้าวใส่นะคะ ข้าวสารที่เราแช่นะคะ เอาใส่แล้วก็ราดน้ำอีกทีนึงนะคะ หลังจากที่เราเอาข้าวเสร็จแล้วเราก็ราดน้ำอีกทีนึงนะคะ ราดใส่ข้าวนะคะ เสร็จแล้วก็เอามาตั้งนะคะ เอฟ ซี ประมาณนี่ค่ะสิบกว่านาทีนะคะ ก็สุกแล้วนะคะ เนี่ยข้าวก็จะ สุกแบบนี้เลยนะคะ นะไม่มีแฉะนะคะ เอฟ ซี นะน้ำก็น้ำหม้อนึ่งก็ใส่ประมาณหนึ่งขันนะคะ เอฟ ซี น้ำมันจะไม่ถึงก้นหวดนะคะ มันจะไม่ฟูมนะคะ ที่เรานึ่งไฟฟ้าถ้าเราใส่น้ำเยอะ น้ำมันก็จะฟูมขึ้นนะคะ ฟูมขึ้นถึง ข้าวนะคะ ถึงข้าวที่เรานึ่งนะคะ มันก็จะทำให้เหมือนเราต้มเลยนะคะ เพราะว่าน้ำมัน ฟูมแล้วมันก็เหมือนข้าวต้มเลยนะคะ ก็จะเละอย่างว่านะคะ ถ้าเรานึ่งหวดมันก็จะ ประมาณนี้เลยนะคะ ก็ไม่ได้ยากนะคะ เอฟ ซี นึ่งหวดนะ นึ่งหวดยิ่งง่ายกว่านะคะ โอเคนี่ค่ะ เราเอาน้ำใส่หม้อนึ่งนะคะ แล้วก็มาตั้งไฟนะคะ แล้วก็เอาน้ำนะคะ ราดหวดนะคะ เสร็จแล้วก็เอาข้าวลงนะก็ ราดน้ำอีกทีหนึ่งก็เอามาตั้งนะคะ ใส่กับหม้อนึ่งแบบนี้นะ เอฟ ซี แป๊บเดียวก็สุกนะคะ ประมาณสิบกว่านาทีนะคะ เดี๋ยวป้าสาใส่ข้าวก่อนนะคะ ข้าวสุกแล้วนี่ค่ะ ป้าสานึ่งแป๊บเดียวเองนะคะ ล้างจานเสร็จข้าวก็สุกพอดีนะคะ นี่ค่ะ นึ่งเสร็จแล้วนะคะ สวยงามนะ ไม่ แฉะนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เอฟ ซี นี่วิธีนึ่งข้าวนะคะ แป๊บเดียวสุกแล้วนะคะ หมอกหมอกหมอกนะหมอกยังไม่จางเลยนะคะ เช้าวันนี้นะคะหมอกลงเยอะนะ เอฟ ซี นะคะอากาศก็เย็นลงนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงเสือป้าสา ชาแนลนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เจอกันคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ